จำใจขายรอบ่ได้ เจ้านี่ไล่หมดทางขอ ธกสส่งจดหมายอย่าให้กายสัญญาเจ้า จำเป็นน้อต้องขายข้าวเอาเงินมาใช้หนี้ก่อน เห็นราคาแล้วใจอ่อนอ่อนซ้อนเด้พี่น้องกดคักแท้เฒ่าแก่น้อ ลงทุนสูงกะดอค่าไถหว่านทั้งปุ๋ยยา ยามมาขายกดราคาชาวนาสิตายแล้ว ผู้ใดน้อสิมาแก้ได้ตั้งแต่รอความหวัง รอทุกปีมีแต่พังคิดหวังหยังบ่มีใด อยากเป็นไทยน้อโละหนี้ อยากเป็นไทยน้อโละหนี้ ติดหลายปีดอกเบี้ยปง ลางปีบ่มีส่งขอผัดเพิ่นเอาไว้ อยากอายเว้าอังมโน มาโพดโพเทนอป่าเป็นชาวนาคือคนป่วย มีแต่แนวหนหวยเดี๋ยวอันนั้นอันนี้เป็นแต่หนี้อยู่บ่เศร้า เห็นไหลมา ของข้าเจ้าหัวใหญ่ราคาดี มาเต็มที่แต่ชาวนาลืมตาบ่มีใด ลางปีน้อฝนกะแล้งลางปีน้อน้ำท่วมทุ่ง ราคาข้าวมีแต่ลงได้แต่ปลงใจเมื่อยล้าทำนานี่หนี้แห่งหลาย ต่างประเทศดีเอาให้ทางญี่ปุ่นน้อเกาหลีชาวนาเป็นคนมีพวกเฮาตีเทียบบ่ได้ พ่อกับแม่เพิ่นนั่งไห้ หนี้มันหลายคำขอ อยู่ เป็นตั้งแต่รุ่นปู่มาจนฮอดมื้อนี้สลัดหนี้ก็บ่หาย สัญญานี่เลี้ยงหลายสาย สัญญานี่เลี้ยงหลายสายเป็นตาหน่ายมีหลายใบ เพิ่นมาทวงยามใดได้แต่ขอรอก่อนจ้า เพิ่นบอกไว้เด้อปีหน้า เพิ่นบอกไว้เด้อปีหน้าบ่มาถอนเอาใบที่ กะเห็นที่เสียดเจ้า เอาแท้แม่นที่นา น้ำตาย้อย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุ ก็มาพบพ้อกับพี่น้องนะครับนำเสียงลำนะครับ มาฝาก ให้ฟังกันนะครับม่วนบ่ม่วนก็ ติชมมานะครับพี่น้องเนาะ ผู้ลำก็ว่า เต็มที่นะครับพี่น้อง แต่ว่าผู้ฟัง ก็จักสิว่าจั่งใดนะครับพี่น้องเนาะ ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังว่าม่วนเอาก็แล้วกันนะพี่น้อง ก็ คือจั่งพ่อใหญ่นุลำนะพี่น้องเนาะชาวนาเฮานะครับพี่น้อง มีตั้งแต่อั่น หนี้แต่สินนะครับพี่น้องบ่เคยสิลืมตาอ้าปากได้จักเทื่อนะครับเนาะ เฮ็ดนามาจากตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเฮาพู้นนะครับพี่น้องรุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับมารุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาจนมาเฒ่าซุมื้อนี้นะครับ อ่าบ่มีว่าชาวนาเฮานะครับสิขายข้าวร่ำรวยนะครับ มีแต่หนี้แต่สินนะครับ บ่ปลดแอกเจ้าของบ่ได้เป็นไทบ่ได้จักเทื่อนะครับพี่น้อง ครับ อ่า ญ้อนว่ามันบ่พอนะพี่น้องเนาะผู้ลางคนก็ติดว่าต้องส่งลูกส่งเต้าเรียนนะครับพี่น้องอืม ขายข้าว ขายปลาได้นะครับเก็บเกี่ยวแต่ฤดูกาลนะครับลางเที่ยฮอดบ่พอค่าหนี้ครับพี่น้อง ก็ต้องหาหยิบหายืมต่อนะครับจั่ง ธกสลางปีก็บ่ได้ส่งเพิ่นนะครับผัดผ่อนเพิ่นอยู่หั้นละนะครับพี่น้องเนาะ ก็จำเป็นพี่น้องก็จักว่าสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ชาวนาเฮานะครับ อ่ามีแต่เจ้ากับเจ้านะครับพี่น้องเจ้ากับเจ้านะครับพี่น้อง บ่ท่วมก็แล้งบ่แล้งก็ท่วมครับ ถ้ามันท่วมนะครับ นาลุ่มเพิ่นก็เสียหายนาดอนก็สิไคแหน่ครับแต่ถ้าแล้งนะครับพี่น้อง น้ำบ่หลายนาลุ่มก็สิไคแหน่ นาดอนนาโนนก็สิเสียหายครับก็บ่ได้ อ่าหมากได้ผลครับพี่น้องนี่ล่ะนะครับพี่น้องปัญหาชาวนาเฮา ลางเที่ยไปหยิบหนี้ยืมสินเพิ่นนะครับเอาใบที่ใบทางไปจำนองจำนำเพิ่นไว้ครับหลายปี หลายฟ้าหลายปีไป เฮาก็บ่มีปัญญาที่สิไปปลดเปลื้องไปไถ่ไปถอนเอาใบที่ใบโฉนดออกมาครับพี่น้องเอาไปมานะครับมันหลายเข้าต่อหลายเข้านะครับหลายปีต่อหลายปีนะครับลางเที่ยก็ต้นดอกทบต้นนะครับพี่น้องเฮาบ่ได้ไป อ่าใช้เพิ่นนะครับเพิ่นก็ ยึดนะครับยึดที่เฮานะครับเฮาก็ปากบ่ได้พี่น้องก็จำเป็นนะครับจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจั่งหนี้ ธกสมื้อนั้นน่ะพี่น้องมันก็ยังพอที่อ่าสิผัดสิผ่อนได้แหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะแต่ถ้า หลายๆปีหลายอ่านานๆก็คงสิบ่ไหวคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าดอกเบี้ยมันก็มีทุกปีครับพี่น้องจั่งซั้นก็ ลำมาสู่พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องฟังนะพี่น้องเนาะ อ่า ฟังกันม่วนๆนะครับ อากาศตอนนี้ก็สิว่าหนาวก็บ่ บ่เชิงครับพี่น้อง ตอนแลงๆค่ำคืนก็หนาวแน่ แต่ว่าตอนบ่ายๆก็อากาศก็ยังร้อนอยู่ ตื่นมายามเช้าก็ ก็เย็นนะครับ เย็น ผู้ที่เพิ่นขี้หนาวแน่เพิ่นก็สิว่าหนาวเพิ่นล่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่เพิ่นขี้ร้อนแน่เพิ่นก็สิว่าพอดีครับพี่น้องเนาะ ก็ยังสิหนาวไปหน้าอยู่พี่น้องเพิ่นว่าครับ ก็ขอให้สุผู้สุคนนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของให้อบอุ่นนะพี่น้องเนาะ คันว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศหนาวก็ให้หาเสื้อหนาๆใส่นะครับพี่น้อง เจ็บเป็นอุ่นมากก็อย่าสิลืมครับ ไปหาหมอหาหมอไปโรงพยาบาลนะครับ อย่าซื้อยามากินเองครับ ไปหาหมอก็ให้เพิ่นวินิจฉัยโรคนะครับ เล่าอาการให้เพิ่นฟัง เพิ่นก็สิได้วินิจฉัยถึงว่าเราเป็นอันนั้นอันนี้นะครับ คันบ่เป็นเพื่อว่าเป็นโรคร้ายแรงเราก็สิได้รักษาทันท่วงทีนะครับ บ่แม่นสิปล่อยจนเนิ่นนาน ผู้ลางคนบ่เคยไปตรวจสุขภาพร่างกายจักเทื่อพี่น้อง พอแต่ไปตรวจระยะสี่ระยะสุดท้ายครับ พอแต่รู้จั่งซั้นก็กำลังใจมันบ่มีนะพี่น้องเนาะ ก็ทรุดลงทรุดลงจนว่าเสียชีวิตนะครับพี่น้อง จั่งซั้นก็อย่าสานิ่งนอนใจครับพี่น้องเนาะ เจ็บเป็นอุ่นก็คือว่านั่นล่ะ ไปหาหมออย่า อย่าสิซื้อยามากินเอง เพราะว่าเราไปหาหมอปลอดภัยที่สุดนะครับพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็เว้ามาหลายนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับ ที่ได้มาเป็นกำลังใจติดตามให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิได้พบพ้อกันในคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาพ่อใหญ่นุก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามให้กำลังใจกันคือเก่าพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็คิดว่าคงสิจบส่ำนี้ล่ะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้โชคดีมีชัย สวัสดีครับ